เอยโยสวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเองกับ kikiX2 นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับนะก็จะมาทำการแจกสูตรในการปั๊มผลไม้ที่ติดสถานะนะ ซึ่งหลายๆคนตอนนี้อาจจะประสบปัญหานิดนึงว่า คือบางส่วนของคนดูเนี่ยอาจจะผลไม้มีไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้ติดสถานะอะไรมากมายนะสำหรับเป็นผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้นะโดยส่วนตัวผมนะครับนะก็จะมาทำการสอนแจกสูตรนั่นเองนะในการปั๊มผลไม้ติดสถานะเพื่อไปให้เจ้าหนูนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดใครจำได้ครับเจ้าหนูเนี่ยครับมันต้องการสถานะครับก็คืออาหารนะยิ่งติดสถานะเลยใช่ไหมไอตัวเจ้าหนูเนี่ยมันยิ่งต้องการมากขึ้นนะส่วนถ้าเกิดเจ้าหมูเนี่ยแนะนำครับให้ใส่เป็นผลไม้หรืออาหารเนี่ยที่มีน้ำหนักมากๆนะเช่นน้ำหนักแบบ40กิโล20กิโลอย่างนี้เช่นผลใหญ่ๆครับอะไรประมาณนี้นะอย่างเช่นเนี่ยเค้กประมาณนี้ครับแนะนำให้ใส่เป็นพวกเจ้าหมูจะดีกว่านะส่วนวันนี้ครับผมก็จะมาทำการสอนแจกสูตรนะในการปั๊มผลไม้ติดสถานะต่างๆนะเพื่อเอามาใส่ในหม้อนี้นะอย่างเช่น ผมได้ทำการปั๊มมานะทั้งหมด1ชั่วโมงนะเรื่องการปั๊มมาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะก็จะเป็นผลไม้ที่ติด Tranquil นะอันนี้ไม่ใช่นะนี่ประมาณนี้นะที่ติด Tranquil มาก็ใส่ไปครับเนี่ยครับเห็นไหมหลอดมันจะขึ้นไวมากนะนี่เห็นปะใส่ไป3ผลนะไป18อันแล้วใช้เวลาครับแค่5นาทีเท่านั้นเห็นปะบอกแล้วมันไวมากๆเลยเว้ยในการปั๊มเนี่ยครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าสูตรที่ผมจะแจกเนี่ยมันมีอะไรมาบ้างนะก็ก่อนจะไปดูคลิปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับไปดูกันเลย let's go โดยสูตรแรกเนี่ยตอนนั้นครับที่เมื่อกี้เพิ่งอัปเดตมาใช่ไหมผมก็ทำการใช้เป็นเจ้าตัวนี้ครับสูตรของเจ้าตัว T-Rex นั่นเองนะโดยเจ้าตัว T-Rex เนี่ยครับผมก็ทำการใช้มันปั๊มนะสถานะนะตั้งแต่ตอนทำ Bone Blossom แล้วนะเพราะโดยเจ้าตัว T-Rex เนี่ยถ้าเกิดใครยังจำ passive มันได้เนี่ยก็คือมันอ่ะจะทำการ random กินผลไม้ในสวนครับทั้งหมด1ผลนะแล้วก็ทำการกระจายสถานะออกนะครับผมทั้งหมดรอบๆที่มันคำรามนะอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยครับทำการย้ายเจ้าต้นไม้ครับจาก2ฝั่งครับก็ตอนแรกจะมีฝั่งนี้นะผมก็เลยยัดมากระจุกฝั่งนี้นะผมว่าเจ้าตัว T-Rex เนี่ยมันจะได้พุ่งเข้ามากินเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็ทำการกระจายออกมา ก็จะทำการติดสถานะเลยนะเห็นปะผมได้ทำการ on ไว้ประมาณสักแบบ2ชั่วโมงนะเพราะว่าเมื่อวานได้ on ไว้สัก2ชั่วโมงแล้วก็ใช้สูตรนี้ไปนะก็คือสถานะก็ติดตึมเลยนะเห็นปะมีทั้งไผ่ติด rainbow นะติดซักช็อกอะไรนี้ผลไม้ก็ติดเยอะแยะมากมายเห็นปะส่วนพวกต้นไหนที่มันไม่ส่วนต้นไหนที่แบบว่าเป็นต้นที่แบบเหมือนยังเพิ่งโตมาใหม่อะไรอย่างนี้ติดสถานะน้อยๆอย่างนี้เช่น Ember Lily นะที่ติดสถานะก็ไม่ได้ติดเยอะมากมายแล้วขนาดนะครับก็จะมีตัว T-Rex นะครับคอยช่วยอยู่นะและผมครับก็ทำการใส่เจ้าตัวปลาหมึกไปด้วยนะเพราะว่าเจ้าตัวปลาหมึกเนี่ยมันจะทำ copy skill ใช่ไหมแล้วก็มันก็จะเหมือนทำการช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าตัว T-Rex ไปด้วยนะอะไรประมาณนี้นะซึ่งสูตรนี้ผมก็ใช้คำว่าแนะนำได้นะเพราะว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับคนที่มี T-Rex นะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มี T-Rex ก็มาดูสูตรต่อไปกันเลยนะโดยสูตรต่อไปครับที่ผมจะทำการแจกครับนั่นก็คือสูตรในการที่ใช้เจ้าตัวโคดามะนั่นเองนะซึ่งตัวโคดามะเนี่ยครับมันต้องการถ้าเกิดใครยังจำ skill มันได้นะเหมือนเจ้าตัวโคดามะแล้วก็ตัว Corrupted เนี่ยมันเนี่ยครับจะทำการให้สถานะเนี่ยเห็นปะมันจะทำการให้สถานะ Tranquil นะให้สลับต้นไม้ที่เป็นพวกอีเวนต์เซนนะถ้าเกิดใครยังจำได้นะก่อนนะครับว่าไอตัวอีเวนต์เซนเนี่ยมันต้องการผลไม้ติดสถานะ Tranquil ใช่ไหมซึ่งในอีเวนต์นี้ครับมันก็ยังจำเป็นเหมือนเดิมนะก็คือกลับมาติด meta อีกครั้งหนึ่งนะในผลไม้ในอีเวนต์เซนเนี่ยซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมมีอยู่ไม่ค่อยเยอะมากมายนะเห็นปะก็ ตอนนี้ครับถ้าจะเหลือนะจะเหลือมัน3ผลนะที่ผมในตัวนะก็จะมีดีเซนเซนร็อกแล้วก็เซนไฟนะซึ่งถ้าเกิดใครในตัวเนี่ยมีทั้งต้นเซนแฟร์หรือว่า ต้นอื่นๆนะครับที่เป็นสถานะเซนเนี่ยครับที่เป็นอีเวนท์ที่มาจากอีเวนต์เซนนะพอจะพูดผิดเล็กน้อยแหละประมาณนี้ก็ใส่ปลูกลงไปเลยนะแต่ซึ่งในสวนนะครับก็ทำการมีต้น ผลไม้ที่ติดมาจากอีเวนต์เซนนะที่ยังหลงเหลืออยู่นะก็คือเจ้าต้นเนี่ยครับซากุระบัตนะถ้าเกิดใครยังจำนะครับนะเจ้าต้นซากุระบัตเนี่ยมันอยู่ในร้านค้าของเจ้าตัวทานุกินะซึ่งไอตัวทานุกิเนี่ยครับมันสามารถใช้เงินเราเนี่ยในการรีหาของที่เราอยากได้ใช่ไหมครับซึ่งผมอยากได้เจ้าต้นซากุระมากๆเพราะว่าต้นเนี่ยมันสวยใช่ไหมแล้วก็เห็นว่ามันไม่ได้ต้นใหญ่มากก็เลยซื้อมาแล้วก็มาปลูกทิ้งไว้นะโดยการปั๊มด้วยนะแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้ทิ้งมันไปนะแล้วก็มันเพิ่งมาจำเป็นในตอนนี้แหละครับที่มันต้องใช้นะโดยผมเขาก็ทำการเก็บไปนะซึ่งถ้าเกิดเก็บต้นอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยติดสถานะสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดเก็บต้นเสื้อตัวซากุระบัตรไปมันติดสถานะรู้นะเดี๋ยวผมเก็บให้ดูนะเห็นปะมันจะติดสถานะ corrupt ด้วยนะฮะเห็นปะติดมา4อันแล้วนะ corrupt แล้วก็ทันควีนติดมา3เห็นไหมคือผมปลูกไว้เยอะมากครับประมาณ5ต้นได้นะคือผมปลูกไว้แล้วก็ไม่ได้ถอนทิ้งเลยมันก็จะมีเหลือๆหน่อยนะแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสสุ่มในการติดนะถ้ายิ่งคนดูมีพวกโคดามะทั้งหมด8ตัวอะไรเงี้ยสถานการณ์ที่มันมีโอกาสติดเนี่ยก็จะเยอะมากเช่นกันนะโอเคผมเก็บหมดแล้วนะนี่ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันมีเยอะสักแค่ไหนที่ผมเก็บมานะก็นี่ครับเห็นไหมมีเยอะขึ้นเลยนะก็ติดสถานะ Tranquil เต็มไปหมดเลยนะเห็นไหมนี่สถานะ Tranquil เต็มหมดเลยแล้วก็บางอันก็จะมีติด corrupt มาด้วยผสมกับ Tranquil มาด้วยก็ถือว่าโชคดีไปนะแต่ทำให้เราเนี่ยครับสามารถเอาอาหารเนี่ยที่เราได้มานะไปใส่ในหม้อเพื่อจะทำให้มัน craft ได้ไวขึ้นด้วยนะอะไรประมาณนี้นะเห็นไหมครับสถานะ Tranquil ติดเลยอะไรหมดเลยประมาณนี้นะซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีเจ้าตัวโคดามะเนี่ยผมก็มีอีกสูตรหนึ่งนะที่ผมจะมาแนะนำครับมาเดี๋ยวดูกันครับว่าสูตรมันคืออะไรอีกสูตรนี้ครับนะก็คือสูตรที่ต้องใช้เป็นเจ้าตัวนกกระยูงครับนะซึ่งผมไม่น่ามีนะสำหรับเจ้าตัวนกกระยูงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตหาสักครู่นะโอเคผมไม่มีนะไอตัวนกกระยูงหรือนกกระยานะคือผมเรียกผิดผมขออภัยด้วยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะสำหรับตัวนกตัวนี้ครับนะมันก็ดีเหมือนกันนะซึ่งไอตัวนกเนี่ยมันจะทำการให้สถานะเป็นแบบ AOE เลยนะซึ่งถ้าเกิดว่าต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเหมือนสวนผมใช่ไหมครับแล้วก็เจ้าตัวนกกระยูงหรือเนี่ยอะไรนะมันเดินมาใกล้ๆใช่ไหมเสร็จแล้วมันทำการใช้ skill ปุ๊บไอ้ตรงนี้ครับมันก็จะเป็น AOE ติดสถานะหมดเลยนะสำหรับตัวนกกระยูงนะถ้าเกิดใครมีนกกระยูงที่ผมแปะมาเนี่ยเห็นปะที่ผมแปะภาพมาเนี่ยก็ถ้าเกิดใครมีนะไม่ใช้นะเพราะว่ามันเป็นอีกตัวนึงที่สามารถให้สถานะแก่ต้นไม้เราได้นะแต่ใครที่ไม่มีนกกระยูงอันนี้คือสูตรสุดท้ายแล้วที่ผมจะแจกในวันนี้นะและสูตรสุดท้ายครับนั้นก็คือเจ้าตัวกับป่านั่นเองนะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีตัวกับป่านี่คือหน้าตาเจ้าตัวกับป่านะนี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะซึ่งในตัวกับป่าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมาตั้งแต่ในอีเวนต์เซนหรือเปล่านะเพราะว่าในช่วงอีเวนต์เซนเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะซึ่งตัวโคดามะเนี่ยครับผมไปยืมน้องๆเข้ามายืมใช้สักครู่นึงอะไรวันนี้นะแล้วก็ไอ้พวกตัวไอ้ตัวเนี่ยกับกะนะถ้าเกิดใครยังจำมันได้นะไอ้ตัว passive มันอะก็คือ passive มันนะถ้าใครยังจำได้อยู่นะ passive มันเนี่ยมันจะทำการสาดน้ำใส่ตัวผลไม้อะไรวันนี้นะซึ่งตัวผลไม้เนี่ยผมขอแนะนำนะถ้าเกิดใครจะทำการปั๊มนะแนะนำให้เป็นเจ้าตัวมะเขือเทศนะนี่มะเขือเทศผมก็ปลูกไว้นิดนึงนะเพราะว่า ผมได้ทำการใช้ด้วยนะ เห็นไหมมะเขือเทศมันติดสถานะง่ายมากแล้วมันก็โตไวมากๆนะสำหรับใครที่มีเจ้าตัวเป็นกับปะหรือนกกระยูงเนี่ยแนะนำให้ทำเป็นสวนมะเขือเทศไปเลยนะ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมันทำการปั๊มผลง่ายแล้วมันก็โตง่ายด้วยนะ แล้วก็มันมีขายในร้านค้าง่ายๆด้วยนะเนี่ยมะเขือเทศเห็นไหมขายอีกแล้วนะ ก็คือใครที่มีครับก็แนะนำให้ซื้อมานะ หรือจะเป็นต้น orange tulip ก็นะ มันเป็นต้นที่ ขายง่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับสีต้นนี้นะมะเขือเทศ orange tulip บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่แครอทนะแนะนำให้ปลูกนะครับต้นเหล่านี้นะถ้าใครที่อยากปั๊มเป็นเจ้าตัว ผลไม้อีเวนต์นะครับแบบนี้นะก็แนะนำครับเป็นผลพวกนี้เลยนะก็สูตรครับมันก็จะมีประมาณนี้ที่ผมได้ทำการ ลอง test แล้วหาข้อมูลมาแล้ว แล้วก็ถามพวกน้องๆ Discord มาครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มีสูตรหนึ่งครับนะแต่สูตรนี้ผมใช้คำว่าไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะก็คือสูตรในการขโมยผลไม้คนอื่นครับก็คือใช้เจ้าตัวคิซึเนะหรือตัวแรคคูนอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งสูตรนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่แค่ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะสำหรับสูตรนี้ก็คือไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะอะไรวันนี้ครับโอเคครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยนะสำหรับใครที่มีสูตรอื่นที่นอกจากสูตรที่ผมได้ทำการเสนอไปในคลิปเลยนะไปในคลิปเนี่ยถ้าเกิดใครมีสูตรอื่นที่จะแนะนำครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ โอเคครับในวิดีโอนี้ครับก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะกันนะ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะ ตอนนี้ช่องผมมีสมัครสมาชิกนะ เริ่มต้นเพียงแค่ 25 บาทเท่านั้นใครอยากเป็นสมาชิกขี้โม้นะครับนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็สมัครได้เลยครับนะ